ธุรกิจที่สร้างกฎระเบียบขึ้นมาอย่างถูกต้อง และรักษาระเบียบนั้นมาโดยตลอดไม่เคยเปลี่ยนแปลง ธุรกิจที่ก้าวไกลไปทั่วโลกด้วยหลักการทำธุรกิจที่ซื่อตรง ธุรกิจที่มีความสุขกับการเติบโตร่วมกัน และการแบ่งปันให้กับคนรอบข้าง เราคือ Atomy Atomy เริ่มก่อตั้งในปี สองพันเก้า และเติบโตอย่างต่อเนื่อง เป็นธุรกิจเครือข่ายระดับโลกที่สามารถพบเห็นได้ทั่วทุกมุมโลก ในปี สองพันยี่สิบสาม Atomy ทำยอดขายทั่วโลกกว่า หกหมื่นหกพัน ล้านบาท รวมสมาชิกทั่วโลกมากถึง สิบหก ล้านคน เป้าหมายอันดับหนึ่งของเรา คือการมุ่งหวังที่จะสร้างความสำเร็จให้ลูกค้ามากกว่าแค่การสร้างความประทับใจ และความพยายามนั้นก็ยังคงไม่เปลี่ยนแปลง เราเสนอสินค้าคุณภาพดีในราคาที่เหมาะสม และจุดแข็งของ Atomy อยู่ที่ระบบการกระจายสินค้า การกระจายสินค้าที่มีคุณภาพชั้นเยี่ยมในราคาย่อมเยา ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร บิวตี้ ของใช้ภายในบ้าน อาหารสินค้าแฟชั่น รวมถึงเครื่องใช้ไฟฟ้า เรายังคงรักษามาตรฐานมาตั้งแต่วันที่เราเริ่มก่อตั้งมาจนถึงทุกวันนี้ เฮโมฮิมทำยอดขายได้ถึง หกหมื่นหกพัน ล้านบาท และขึ้นเป็นสินค้าขายดีอันดับหนึ่งในหมวดผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร นอกจากนี้ยังได้รับสิทธิบัตรจาก ยี่สิบเอ็ด ประเทศ ถือเป็นการสร้างประวัติศาสตร์ที่ยอดเยี่ยมของผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร และเรายังมีสินค้ายอดฮิตอย่าง Absolute Cell Active Skincare ที่ตั้งแต่เปิดตัวก็ทำยอดขายได้มากกว่า สามพัน ล้านบาทในทุกๆปี อีกทั้งยังได้รับการยินยอมด้านเทคโนโลยีนวัตกรรมใหม่ โดยได้รับรางวัลพระเจ้าเซจงในวงการเครื่องสำอาง Atomy ยึดหลักการบริหารโดยเน้นผู้บริโภคเป็นศูนย์กลางในทุกๆด้าน ทำให้เราได้รับการรับรองการบริหารที่เป็นมิตรต่อผู้บริโภคถึง สาม ครั้งติดต่อกันเป็นครั้งแรกในวงการ Atomy ขยายเป็นธุรกิจ global เริ่มจากการเปิดสาขาต่างประเทศที่อเมริกาในปี สองพันสิบ ตามด้วยเอเชีย อเมริกาใต้ โอเชียเนีย ยุโรป และประเทศอื่นๆ รวม ยี่สิบหก ประเทศ โดยมีสมาชิกทั่วโลกกว่า สิบหก ล้านคน ในปี สองพันยี่สิบสาม Atomy ได้เปิดสาขาในสหภาพยุโรป และกำลังวางแผนขยายธุรกิจไปทั่วโลก โดยเน้นไปที่แอฟริกา อเมริกากลาง อเมริกาใต้ และประเทศเกิดใหม่ และเรายังมีกลยุทธ์ จี เอส จี เอส Global Sourcing Global Sales ที่เป็นการจัดหาสินค้าดีราคาถูกจากทั่วโลก เพื่อทำการกระจายสินค้าผ่านเครือข่ายการกระจายสินค้าทั่วโลกของ Atomy บริษัทบริหารดูแลและสนับสนุนการสัมมนาโดยตรง ซึ่งเป็นระบบสู่ความสำเร็จที่เป็นพลังการเติบโตของอะโทมี่โดยเฉพาะ ทำให้ไม่ว่าใครก็สามารถประสบความสำเร็จได้ โดยไม่ได้ขึ้นอยู่กับความสามารถส่วนตัวหรือสายงาน งานสัมมนาสู่ความสำเร็จที่เสนอวิสัยทัศน์ของอะโทมี่ให้กับสมาชิกทั่วโลก ด้วยการส่งต่อข้อมูลทั้งแบบออนไลน์และออฟไลน์ ผ่านระบบออกอากาศที่ล้ำสมัย เรานำเสนอวิสัยทัศน์ของระบบสู่ความสำเร็จระดับโลก ที่อยู่เหนือกาลเวลาและสถานที่ ผ่านการผสมผสานระหว่างธุรกิจและวัฒนธรรม นอกจากนี้เรากำลังดำเนินโปรเจกต์ X เพื่อส่งเสริมผู้นำระดับโลก และเสริมสร้างความสามารถของสมาชิกที่กำลังทำธุรกิจอยู่ทั่วทุกมุมโลก พร้อมทั้งสนับสนุนการทำธุรกิจทั่วโลกอย่างเต็มที่ เพื่อให้ได้ผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพและราคาย่อมเยา เราให้การสนับสนุนสุดความสามารถผ่านนโยบายการจ่ายค่าสินค้าด้วยเงินสดทันทีที่ได้รับของภายในหนึ่งสัปดาห์ การสนับสนุนเงินทุนไร้ดอกเบี้ย และระบบตรวจสอบคุณภาพสินค้า เพื่อสร้างวัฒนธรรมการเติบโตร่วมกัน และวัฏจักรแห่งคุณงามความดี อะโทมี่มุ่งมั่นที่จะลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมในทุกๆกิจกรรมทางธุรกิจ และกำลังดำเนินนโยบายต่างๆ เพื่อให้บรรลุเป้าหมาย ในการเป็นบริษัทชั้นนำระดับโลกที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม เช่น การนำเข้าคู่มือผลิตภัณฑ์ที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมเพื่อการใช้พลาสติกเป็นศูนย์ และใช้บรรจุภัณฑ์อัจฉริยะที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม การแบ่งปันนั้นคือความรับผิดชอบของทุกธุรกิจ ผลจากการบริจาคอย่างต่อเนื่องของอะโทมี่ในทุกๆปี ทำให้ในช่วง สาม ปีที่ผ่านมา อะโทมี่ขึ้นเป็นอันดับหนึ่งในอุตสาหกรรมจัดจำหน่าย ที่มีอัตราการบริจาคต่อยอดขายสูงที่สุด ในบรรดากลุ่มบริษัทชั้นนำ ห้าร้อย แห่งในประเทศเกาหลีใต้ ได้รับรางวัลและการรับรองจากรัฐบาลมากมาย เช่นรางวัลการมีส่วนร่วมในการบริหารจัดการเพื่อความยั่งยืน และรางวัล Good Corner Award of Korea รางวัลบริษัทที่เป็นมิตรกับครอบครัว รวมถึงรางวัลบริษัทที่น่าทำงานที่สุดในเกาหลี เพื่อให้คนในสังคมได้มีชีวิตการเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ทางบริษัทผู้บริหารพนักงาน บริษัทคู่ค้าและสมาชิกทุกคน ร่วมมือกันทำกิจกรรมแบ่งปันช่วยเหลือสังคมอยู่เสมอ Global ทุกสาขาจะรวมใจเป็นหนึ่งไม่ว่าจะทั้งในและต่างประเทศ เราจะยื่นมือเข้าไปช่วยเหลือในทุกพื้นที่ เพื่อแบ่งปันรอยยิ้มและสร้างความสุขไปด้วยกัน ธุรกิจที่ยึดมั่นในกฎระเบียบและสร้างวัฒนธรรมใหม่ในการกระจายสินค้า ธุรกิจที่กำลังก้าวสู่สากลและได้รับความเชื่อถือจากคนทั่วโลก ธุรกิจที่ไม่ได้มุ่งเน้นเพียงแค่สร้างความประทับใจเท่านั้น แต่เราฝันให้ลูกค้าทุกคนประสบความสำเร็จ ธุรกิจที่ยึดมั่นในจิตวิญญาณ เราคืออะโทมี่ที่ภาคภูมิใจ